สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้พบกับเฉิ่มหมี่เกี๊ยวนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไป โคราชนะครับผมงานเฮียยงครับจันทึก นี้เดินทางกับน้องเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตัวเล็กน่ารัก ช้างมาแล้ว
อ้วนผอมจอมโซน
<laughs> เลยครับผมตอนนี้เวลากี่โมงนะ ดูนาฬิกาก่อน เที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีนะครับ กำลังเดินทางนะครับวันนี้คืนมันอะไรเช้าวันเสาร์แล้วนะ เช้าวันเสาร์แล้วเดินทางนะครับผม วันนี้เพิ่งออกเพิ่งออก ถ้าถึงเช้าเช้านะครับ จะหาอะไรกินแล้วก็หาอะไรเข้าไป กินแล้วก็ไปนอนที่ แคมป์ครับรุ่งเรืองแคมป์ ของเฮียยงนะครับ ก็เตรียมเซ็ตรถเตรียมตัวนะครับ พักผ่อน เก็บแรงไว้แข่งวันอาทิตย์นะครับผม เส้นทางเป็นไงไม่รู้เขาบอกว่าหกสิบโล เดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอวัยรุ่นร้อยโลผมหกสิบโล <laughs> เป็นไง
และโลสู้สู้ไม่ถอย
ตัวไม่ถอย
สู้ไม่ถอย สู้ทุกสนามอ่ะ ผมไม่รู้หรอก
ลุยหมดลุยหมด
ขอแค่ลุยมีลุยลุยอ่ะ
ลุยลุยโอเคครับผมเจอกันครับลุยครับผม ไปไป let's go
Hey, shorty the school to my rocket, I'm not talking about Jack Black. Hey, what you do when you
ครับตอนนี้ถึงไหนครับ
ถึง
อะไร
ลำตะคอง
ลำคลองอะไรจันทึก
ก็เนี่ยลำตะคอง
นี่เวลาอะไร
ตีสี่
สี่สี่สิบหก ถึงแล้ว จันทึกตอนนี้ ลานแคมป์ป่ายงนะครับ ชมวิว ไฟสะพานครับ ไฟอะไรอะไฟอะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงเขื่อนนะครับ มีคนมานอนประมาณสองเกือบสามที่กว้างมากเลย ถึงแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้านะครับ วันนี้ เราดูเวลา หกโมงครับห้าสิบห้า อากาศเย็นนะ ครับ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ ก็ เพื่อนครับ เต็นท์ครับ คุยคุย อาทิตย์กำลังขึ้นช้างตื่นยังหนู ตื่นยังตื่นยัง สาวจังเลย อากาศดีมาก มีลม ไป หาที่กางเต็นท์แล้วเรา นอนตรงไหนเดียวนี่ อืมเจ๋ว นกครับ น้องน้องน้อง เย็น กำลังจะร้อนครับตอนนี้ อ้าว ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เช้า ออกมาหาอะไรกินครับผม
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
ยามเช้า
แซ่บแซ่บ
ทีเด็ดจันทึก
ทางเซเว่นครับผม นี่เซเว่นหน้าโรงงานอะไรไม่รู้ รถหรอ นางแบบนางแบบ
ไม่ถอดแมสเหรอ ถอดไหม มองกล้อง โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะเช้าแล้ว อันนี้เช้ามาแล้ว ตื่นแล้วครับผม
เช้าไป
นอนเต็มอิ่มเลยครับ
โอ้หลับเต็มตื่น
ตอนนี้ กี่โมงกี่โมงกี่โมง
จันทึก
เดี๋ยวดูเวลาก่อน หกโมงสี่สิบครับผม
จันทึก
ไง
เล่นระทึกทั้งคืนเลย
ระทึกเลยไง
อืม
อาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม นี่เราก็ทำแซนด์วิชกิน อาหารครับ เช้า คุณภาพ เมื่อคืนหลับสบายมากครับ เต็มตื่นเลยครับ โอเค เดี๋ยวทำแซนด์วิชกินก่อน ฮะ หายนะ หายอยู่นะ เห็นไหม นี่ปะ
อิมามุ
ผม
อ๋อ
พอแล้ว
อ๋อเหรอ